เหตุให้มนุษย์เกิดมาแตกต่างกันข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ปรากฏความเลวและความประนีตคือมนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏมีอายุสั้นมีอายุยืนมีโรคมากมีโรคน้อยมีผิวพันซามมีผิวพันงามมีศักดาน้อย มีศักดามากมีโภคะน้อยมีโภคะมากเกิดในสกุลต่ำเกิดในสกุลสูงไร้ปัญญามีปัญญาข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญอะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ปรากฏความเลวและความประนีตพระผู้มีพระภาคตรัสว่ามานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ข้าพระองค์ย่อมไม่ทราบเนื้อความโดยพิสดารของอุเทศที่พระโคดมผู้เจริญตรัสโดยย่อมิได้จำแนกเนื้อความโดยพิสดานี้ได้ขอพระโคดมผู้เจริญ ได้โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยประการที่ข้าพระองค์จะพึงทราบเนื้อความแห่งอุเทศนี้โดยพิสดารด้วยเธอมานพถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวต่อไปสุภามานพตัวเทยบุตรทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าชอบแล้วพระเจ้าค่าพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสด,ดังนี้ว่า มานบบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไวอ้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุสั้นมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุสั้นนี้คือเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหาร ไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตมานกบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามละปานาติบาตแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากปานาติบาตวางอาชญาวางสัต,ตราได้มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลายและพูดอยู่เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุยืนมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืนนี้คือละปานาติบาตแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากปานาติบาตวางอชาชญาวางสัตราได้ มีความละอายถึงความเอนดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และพูดอยู่มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตราเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนารกเพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโรคมากมานกปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโรคมากนี้คือเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตรา มานกบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตราเขาตายไปจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโรคน้อยมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโรคน้อยนี้คือเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตว์ามานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนมักโกรธ มากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมาดร้ายทำความโกรธความร้ายและความครึ่งเครียดให้ปรากฏเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกคติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีผิวพันซามมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีผิวพันซามนี้คือเป็นคนมักโกรธมากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมาดร,ร้ายทำความโกรธความร้ายและความเครึ่องเครียดให้ปรากฏมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่มักโกรธไม่มากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจไม่โกรธเคืองไม่พยาบาทไม่มาดร้ายไม่ทําความโกรธความร้ายและความครื่งเคียดให้ปรากฏเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนน่าเลื่อมใสามานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้น่าเลื่อมใสนี้คือเป็นคนไม่มักโกรธไม่มากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจไม่กโกรธเคือง ไม่พยาบาทไม่มาดร้ายไม่ทำความโกรธความร้ายความขครึ่งเคียดให้ปรากฏมานุบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามมีใจริษยาย่อมริษยามุ่งร้ายภูกใจอิจฉาในลาบสก,การะความเคารพความนับถือการไหว้ และการบูชาของคนอื่นเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีศักดาน้อยมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไป เพื่อความมีศักดาน้อยนี้คือมีใจริษยาย่อมริษยามุ่งร้ายผูกใจอิจฉาในลาบสักการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มีใจไม่ริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉาในลาบสกการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีศักดามาก มานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดามากนี้คือมีใจไม่ริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉาในลาบสก,การะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของคนอื่นมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม ย่อมไม่เป็นผู้ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพรามเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติ วินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโภคะน้อยมานพปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคะน้อยนี้คือไม่ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพรามณ์มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้ให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งหม่มยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์เขาตายไปจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโภคะมากมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคะมากนี้คือให้ข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอม เรื่องรูปไหลที่นอนที่อยู่และประทีปคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่งย่อมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางไม่สักการะคนที่ควรสักการะไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชาเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาทนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลต่ำมานพปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลต่ำนี้คือเป็นคนกระด้างเย่อหยิ่งย่อมไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับไม่ให้อาสนะ แก่คนที่สมควรแก่อาสนะไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางไม่สักการะคนที่ควรสักการะไม่เคารพคนที่ควรเคารพไม่นับถือคนที่ควรนับถือไม่บูชาคนที่ควรบูชามานบบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง ย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับคนที่ควรลุกรับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชาเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนเกิดในสกุลสูงมานพฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลสูงนี้คือเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิงย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับ คนที่ควรลุกรับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทางสักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพนับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชามานกบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม ย่อมไม่เป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุกคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุกคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณนะที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญาสามมานบปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญาสามนี้คือ ไม่เป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพ,เพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน มานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานเขาตายไปจะเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญามากมานพ ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญามากนี้คือเป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อความทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานมานพด้วยประการชนีแลปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุสั้นย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีอายุสั้นปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืนย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีอายุยืนปฏิปทาเป็นไปเพื่อความมีโรคมาก ย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโรคมากปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโรคน,น้อยย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโรคน้อยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีผิวพรรณซามย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีผิวพรรณซามปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้น่าเลื่อมใสย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนน่าเลื่อมใส ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดาน้อยย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีศักดาน้อยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีศักดามากย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีศักดามากปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคะน้อยย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโภคะน้อยปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีโภคะมาก ย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีโภ mm คะมากปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลต่ำย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนเกิดในสกุลต่ำปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเกิดในสกุลสูงย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนเกิดในสกุลสูงปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญา nah, สามย่อมนำเข้าไปสู <Luca>: ่ ความเป็นคนมีปัญญาสามปฏิป,ปทาที่เป็นไปเพื่อความมีปัญญามากย่อมนำเข้าไปสู่ความเป็นคนมีปัญญามากมานุษยสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีต